แจ้ง นวลนาง อาจนา จากธิดา เอ่ยสวา
ให้ยืนตีนเดียว เหนียวกินลม อยู่ยัง ยอดพนม แล้วสบาย จำจะให้ มีบุตร วุฒิไกร เตรียมไว้ เป็นทหาร
ดูราพระพายเทพบุตร ท่านจงนำเทพอาวุธสุด ศักดา กับกำลังในกายาของเรานี้ ไปซัดใส่ ในปากนางเทวีสวาหะ เพื่อที่จะให้นฤมลพ้นสาบสัน และให้กำเนิดบุตรที่ในครันนั้นเป็นพานาเรศ มีคาถาเพชร อันเรืองเดชเป็นพลัง นับแต่ต้นคอ ต่อสันหลังตลอดหาง อาจเหาะเหินด้นเดินทางกลางอัมพร เอาตรีเพชร เป็นกายกรและบาทา ส่วนจักแก้วเป็นเกศา ขุนพานอน ให้ชื่อว่า หนุมานชาญสมรแสนสามารถ รอสนองรองพระบาทองค์พระราม ในสงครามยามสังหารพรานราพราย เรา ขอเจาะจงให้องค์พระพายได้เป็นพ่อ ผู้ให้กำเนิดเกิดก่อกายขุนกระบี่ มีเทวะดำรัสพลางทางพระสุรี โปรดประทานเทพาวุธ
องค์พระพายเทวบุตร รุดเข้ารับ เทพศาตรา กับพลาเทวกายินพระนิลกัน แล้วเหาะร่อนจรจรัน รีบขลายบัดนั้นเชิด
อืม